ค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูค่ะป่นปลาทูพี่น้อง แข็งๆแซ่บๆ นี่ก็ผัดผักบุ้ง นี่ก็ผักหมกบวบผักเกษตรหมากผักเกษตรเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ พาพี่น้องกินข้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ป่น เหนียว แซ่บ มาหยิบกัน หวานหวาน ผักบุ้ง ป่นแข็งๆ ก็บวบบวบ เสียงเขียดฮ้องนำพอแลงพี่น้อง ตกน้ำมื้อเช้าแล้วมาตกช่วงบ่าย พาพี่น้องมากินข้าวฟังเสียงเขียดฮ้องนำนะจ้ะ ผักเกษตร เก็บผักกับเนาะค่ะเก็บอยู่น้ำไร่นาเนี่ยแหละค่ะผักบุ้งก็อยู่นาผักบวบ บักถั่ว ผักเกษตรค่ะ ยุงก็หลายๆค่ะพี่น้อง ฝนตกซ้อมไหมบรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่ฮ้อนจ้ะ ลวกบักบวบหวานๆ ป่นปลาทูน้ำเขียนๆเนาะค่ะ อืม จับค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะกินน้ำก่อนนะคะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ลมก็เย็นเย็นจ้า อิ่มแล้วล่ะค่ะ ก็เมนูง่ายๆเนาะจ้าก็มีป่นปลาทูค่ะ ผัดผักบุ้งหลายแฮงกินก็บ่หมดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลวกหมกบวบนี่แหละค่ะ แซ่บสุดยอดเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนาขอบคุณนะคะที่มารับชม กะ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะกะให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ กะให้มีโชคมีลาภ นอนหลับฝันดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องจ้า